ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่เคยมองโลกในแง่ร้าย อิจฉาคนรวย น้อยใจ หรือรู้สึกว่าโลกนี้มันไม่ยุติธรรมสำหรับคุณ ขอแนะนำให้คุณทำตามวิธีดังต่อไปนี้ แล้วคุณจะรู้สึกว่าคุณเนี่ยไม่มีความรู้สึกด้านลบอีกต่อไป และก็มีเงินใช้ไม่ขาดสน คนญี่ปุ่นส่วนใหญ่มักจะมีอคติกับเงิน รู้สึกว่าเงินเป็นสิ่งที่น่ารังเกียจ เพราะนอกจากจะเป็นสัญลักษณ์ของความละโมบแล้ว ยังเป็นสาเหตุหลักของความขัดแย้งทางครอบครัว และความสัมพันธ์ต่างๆ อาจจะพูดได้ว่าทุกคนน่ะก็อยากได้เงิน แต่กลับไม่อยากให้คนอื่นรู้ว่าตัวเองเนี่ยกำลังอยากได้เงิน และนี่เป็น ยี่สิบห้า แนวคิดที่สรุปมาแล้วจากหนังสือใช้เงินอย่างไรให้มีเงินใช้ตลอดชีวิต ลองนำไปคิดแล้วก็ไปทำกันดูนะครับ ข้อหนึ่ง คนส่วนมากศึกษาแต่วิธีทำให้ตัวเองเป็นเศรษฐี ในขณะที่วิธีที่เป็นอยู่ยังไม่ถูกต้องครับ วิธีเป็นอยู่หรือเรียกว่า being ในที่นี้หมายถึงความคิด ความเชื่อ ความรู้สึกที่ส่งอิทธิพลต่อเงินโดยตรง เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีทำซึ่งก็คือพฤติกรรมและการกระทำของเรา ถ้าเราไม่เรียนรู้วิธีเป็นอยู่ก่อน เราก็จะไม่สามารถมีวิธีทำที่ถูกต้อง เราควรเรียนวิธีเป็นอยู่ก่อน วิธีเป็นอยู่ก็คือทัศนคติหรือมุมมอง หรือรากฐานความคิดที่คุณมีต่อเงิน มุมมองบางอย่างทำให้มนุษย์เรามีนิสัยที่ไม่เป็นคุณของตัวเอง เช่น มองเงินในแง่ร้าย มองคนรวยในแง่ร้าย ขี้น้อยใจ โทษคนอื่น เชื่อคนง่าย เป็นต้น มุมมองมันเป็นสิ่งที่ฝังแน่นอยู่กับเรามานาน การพยายามเปลี่ยนแปลงในครั้งสองครั้งเนี่ย ยากจะได้ผลครับ ทุกครั้งที่คุณอยากปรับมุมมอง คุณจะต้องต่อสู้กับสามัญสำนึกที่มันพยายามปกป้องมุมมองเดิมๆของคุณเอาไว้ คุณจึงต้องตระหนักรู้ว่าการเริ่มปรับมุมมองมันไม่ใช่เรื่องง่าย คุณเคยคิดร้ายกับเงิน คุณเคยไม่ชอบเงิน ไม่ชอบคนรวย บางครั้งคุณอาจจะเห็นแย้งหรือว่ารู้สึกรับไม่ได้ เพราะฉะนั้นขอให้คุณลองฝึกฝนซ้ำๆ แล้วคุณจะรู้ว่าวิธีเป็นอยู่เนี่ยมีผลกับด้านการเงินของคุณ และมันส่งผลให้ความสัมพันธ์ของคุณกับเงินเนี่ยมันดีมากขึ้นจนคุณสัมผัสได้ครับ ข้อสอง เมื่อมีมุมมองเรื่องเงินที่ถูกต้อง คุณจะไม่โดนเงินปั่นหัว ไม่โดนใครปั่นหัว ไม่ตกเป็นทาสของเงิน ไม่กังวลเรื่องเงิน และไม่กลัวเงินอย่างแน่นอนครับ คุณจะค้นพบว่าตัวเองกลายเป็นคนที่มีเงินใช้ไม่ขัดสนแบบไม่ต้องพยายามเลย เหนื่อยน้อยกว่าเดิมอีก แล้วก็ได้เงินเยอะกว่าเดิม แถมยังมีความสุขด้วย คุณสามารถเป็นแบบนั้นได้แน่นอนครับ ข้อสาม ถ้าคุณมองเงินในแง่ลบ เงินจะไม่เข้ามาหาคุณ มุมมองเรื่องเงินสำคัญมาก ภาพลักษณ์ของเงินในสายตาคุณนั้นเป็นอย่างไร ลองตอบคำถามนี้ดู บางคนรู้และก็อาจจะไม่รู้ ลองคิดทบทวนเกี่ยวกับมัน มุมมองเรื่องเงินในที่นี้ก็คือ ความเชื่อที่คุณมีต่อเงิน ทัศนคติ หรือแม้แต่อคติที่คุณมีเกี่ยวกับเงิน หรือต่อคนรวย คุณคิดว่าการหาเงินเป็นเรื่องดี หรือว่าเป็นเรื่องที่น่ารังเกียจครับ การได้เงินมาแบบสบายๆไม่เหนื่อยยาก เป็นเรื่องดีหรือเปล่าสำหรับคุณ คนที่หาเงินได้มากแบบสบายๆ เขาเป็นคนดีหรือคนไม่ดี ลองตอบคำถามนี้ดูนะครับ และถ้าเกิดว่าคำตอบของคุณเนี่ยมันเป็นเรื่องดีทั้งหมด แสดงว่าคุณมีมุมมองที่ดีต่อเรื่องเงิน สำหรับคนที่มีคำตอบทั้งด้านบวกแล้วก็ด้านลบผสมกัน ลองตอบคำถามต่อไปนี้เพื่อสำรวจตัวเองนะครับ เช่น หัวหน้าของคุณดูไม่ค่อยทำงานสักเท่าไหร่ แต่กลับได้เงินเดือนมากกว่าคุณ คุณจะคิดว่าดีจัง ฉันอยากเป็นแบบนั้นบ้าง หรือว่าคุณอาจจะรู้สึกโมโห เชื่อเลยครับว่าคนที่รู้สึกโมโหเนี่ยน่าจะมีเยอะกว่า ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ตอบว่าโมโห นั่นแสดงว่าคุณมีมุมมองที่ไม่ดีต่อเรื่องเงินครับ เพราะคุณมองว่าการได้เงินมาง่ายๆ ไม่เหนื่อยยาก เป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้อง ข้อสี่ ถ้าเกิดว่าคุณคิดว่าคนที่เขาได้เงินมาง่ายๆ ร่ำรวยมากขึ้นอย่างรวดเร็ว มันน่าหมั่นไส้ การแสดงออกว่าอยากได้เงินเป็นการแสดงความโลภ เงินมันเป็นสิ่งสกปรก เงินเนี่ยอยู่กับคนที่โลภมากเท่านั้น คนชั่วเนี่ยมีเงินเยอะ คนที่กอบโกยเงินเป็นคนน่ารังเกียจ โลกนี้มีเรื่องที่สำคัญกว่าการหาเงินอีกเยอะ ต้องใช้ความขยันเท่านั้นจึงจะมีเงินมาก ถ้าเกิดว่าคุณตอบคำถามนี้แล้วรู้สึกไม่ดี คุณกำลังมีมุมมองเรื่องเงินในแง่ลบ จึงไม่แปลกเลยครับที่เงินจะไม่เคยหลั่งไหลมาหาคุณ เพราะว่าคุณกำลังปฏิเสธเงินโดยไม่รู้ตัวนั่นเอง ข้อห้า จงหันมาคิดถึงทางออกของเงิน แทนการเข้าของเงิน คนญี่ปุ่นส่วนใหญ่ไม่อยากจะใช้จ่ายเงิน และมีมุมมองเกี่ยวกับเงินในทำนองที่ว่า ฉันไม่อยากจะขาดทุน ไม่อยากเสียเงิน ไม่อยากใช้เงินเพื่อคนอื่น ในขณะที่ฝั่งอเมริกา คนที่เขาประสบความสำเร็จจนมีฐานะร่ำรวย มักจะทำกิจกรรมการกุศลหรือว่าบริจาคเงินก้อนโต ทำให้เศรษฐีเนี่ยมีภาพลักษณ์ของคนที่อุทิศตนเพื่อสังคม คนอเมริกันจึงค่อนข้างมองเงินแล้วก็เศรษฐีในแง่บวก เมื่อเทียบกันแล้ว เศรษฐีญี่ปุ่นเนี่ยไม่นิยมบริจาคเงิน หรืออาจจะบริจาคเยอะ แต่ว่าเราอาจจะไม่รู้ก็ได้ คนญี่ปุ่นเนี่ยส่วนมากจึงไม่ค่อยมีทัศนคติที่ดีกับเศรษฐีเท่าไหร่นัก เช่น คิดว่าเศรษฐีเนี่ยเป็นคนที่งก เอาแต่กอบโกยเป็นต้น เรื่องนี้ทำให้เรารู้ว่าคนญี่ปุ่นกับคนอเมริกันมีมุมมองในเรื่องเงินที่แตกต่างกัน นั่นก็คือคนญี่ปุ่นส่วนใหญ่คิดว่าจะทำอย่างไรจึงจะไม่ขาดทุนหรือไม่ต้องใช้เงิน ในขณะที่คนอเมริกันจะคิดว่าควรใช้เงินอย่างไรให้เกิดประโยชน์สูงสุด เราควรหันมาคิดถึงทางออกของเงิน แทนทางเข้าของเงินครับ นี่เป็นสิ่งแรกที่ควรทำในการปรับมุมมองหรืออคติต่อเงินสมัย เราควรใช้เงินไปในเรื่องของการทำประโยชน์ส่วนตัว แล้วก็กับสังคม ไม่ใช่เอาแต่เก็บสะสมไว้ เพราะว่ากลัวเงินจะหมดไป และแน่นอนครับ คนส่วนใหญ่ที่คิดว่ากลัวเงินจะหมดไป เพราะว่าเขามีบลูพินว่าเงินเป็นของหายาก แค่คุณเปลี่ยนความสำคัญกับทางออกของเงิน กระแสการไหลเงินก็จะเปลี่ยนไป ข้อหก อย่าแบ่งแยกเงินว่าเป็นเงินสะอาดหรือว่าเงินสกปรก คนญี่ปุ่นมักจะมองว่าเงินเป็นของหายาก เงินเป็นต้นเหตุของความโลภ การพูดคุยเรื่องเงินเป็นสิ่งที่ไม่เหมาะสม ขอถามคำถามนะครับ ระหว่างคนรวยที่มีจิตใจสกปรก กับคนจนที่มีจิตใจสะอาด คุณอยากเป็นคนแบบไหน หรือว่าอยากทำงานกับใครครับ คนรวยที่มีจิตใจสกปรกในที่นี้ก็คือ คนที่เขาละโมบ ตระหนี่ คิดถึงแต่ตัวเอง หยิ่งยโส ไม่เกรงใจใคร แต่มีเงินมากมาย ส่วนคนจนที่มีจิตใจสะอาด หมายถึงคนที่ซื่อตรง และยึดถือความถูกต้อง เป็นคนที่คิดถึงคนอื่นอยู่เสมอ ไม่หลงมัวเมาไปกับสิ่งยั่วยุ แต่ยากจนมาก เป็นคำถามที่ตอบยากใช่ไหมครับ และแน่นอนว่าถ้าเลือกได้ เราก็อยากจะเป็นข้อดีของทั้งสองอย่างจริงไหม คนรวยที่มีจิตใจสะอาด เพราะฉะนั้นมันอยู่ที่พฤติกรรมหรือว่าอยู่ที่ความร่ำรวย ถ้าคนรวยบริจาคเงินที่ได้มาด้วยวิธีสกปรกเป็นจำนวนหลายร้อยล้านเยนขึ้นมา คนคนนั้นจะถือว่าเป็นคนดีหรือเปล่า เริ่มไม่แน่ใจแล้วใช่ไหมครับว่าเขาเป็นคนดีหรือว่าคนเลว คนจนที่มีจิตใจสะอาดเขาก็เป็นคนดีครับ แต่ว่าพวกเขาไม่มีเงิน จึงไม่สามารถทำประโยชน์ให้กับสังคมได้อย่างเป็นรูปธรรม เขาทำได้แค่เพียงพูด แล้วก็ให้กำลังใจเท่านั้น ส่วนคนรวยที่มีจิตใจสกปรก มีเงินจึงบริจาคเงินก้อนโต เพื่อช่วยเหลือผู้คนมากมาย คุณคงไม่ค่อยแน่ใจแล้วว่าสุดท้ายเนี่ยเอายังไง แบบไหนมันดีกว่ากัน นั่นเป็นเพราะว่าคุณกำลังแบ่งแยกเงินออกจากเงินสะอาดกับเงินสกปรก แม้อยากได้เงินแต่ลึกๆคุณก็แอบตั้งแง่กับมัน และความคิดแบบนี้เองที่ทำให้เงินไม่เข้ามาหาคุณ คุณจะต้องปรับมุมมองสมัยว่าเงินก็คือเงิน คนเราเนี่ยมีทั้งดีแล้วก็ไม่ดี แต่เงินนั้นโดยตัวมันเองแล้วเป็นวัตถุที่เป็นกลาง ไม่มีเงินที่ดีกับไม่ดี ทุกอย่างล้วนขึ้นอยู่กับว่าเราจะเอามันไปใช้อย่างไร คุณจะต้องไม่แบ่งแยกระหว่างเงินสะอาดกับเงินสกปรก เอาง่ายๆก็คือพฤติกรรมต่างหากที่ทำให้เงินนั้นมันดูสกปรก เพราะฉะนั้นแยกให้ออกระหว่างพฤติกรรมของคนกับเงินนะครับ ข้อเจ็ด สิ่งที่คุณควรจะทำก็คือพยายามให้กระแสการไหลของเงินไปเป็นในทางที่เข้าเยอะออกเยอะ พูดง่ายๆก็คือทำให้เงินเข้ามาเยอะๆ แล้วก็ใช้เงินให้ออกเยอะๆ ในทางที่ถูกต้องเยอะๆนั่นเอง เมื่อสร้างกระแสเงินให้เป็นแบบนี้ได้แล้ว เงินจะหมุนเวียนในสังคมมากขึ้น และสุดท้ายมันก็จะหลั่งไหลกลับมาหาคุณในปริมาณที่เยอะกว่าเดิม ข้อแปด ถ้าทุกคนเอาแต่เก็บเงินไว้ไม่ยอมใช้จ่ายอะไรทั้งนั้น แน่นอนว่าเศรษฐกิจก็ย่อมจะพังพินาศจนเดือดร้อนกันไปทั่ว เรียกได้ว่าแทนที่ความเป็นอยู่ของทุกคนจะดีขึ้น กลับกลายเป็นจนลงในทุกระดับของสังคม เราจึงไม่ควรสกัดกั้นกระแสเงิน ด้วยการเอาแต่เก็บออม แต่ควรรู้จักนำไปใช้จ่ายอย่างเป็นประโยชน์ นั่นหมายความว่าถ้าจะใช้จ่ายก็ต้องใช้จ่ายอย่างเป็นประโยชน์ ซื้อของที่มีประโยชน์และมีคุณค่า เพื่อปล่อยให้เงินเนี่ยมันไหลเวียนไปในกับคนอื่นบ้าง เมื่อทำแบบนี้แล้ว ในที่สุดก็จะไหลเข้ามาหาเราเอง กลไกของเงินมีอยู่ว่า ยิ่งใช้เงินอย่างถูกวิธีมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งมีเงินเพิ่มมากขึ้นเท่านั้น ข้อเก้า คนที่คิดว่าถ้าฉันใช้เงินแล้วเดี๋ยวจะหาเงินไม่ได้อีก เดี๋ยวเงินก็หมดหรอก เดี๋ยวก็จนกันพอดี เดี๋ยวเงินก็ล่อยหลอนะ ความคิดแบบนี้แหละครับที่ทำให้เงินไม่เข้ามา ดังนั้น ตอนนี้ให้คุณฝึกเปลี่ยนความคิดก่อนว่า เงินใช้ไปเท่าไหร่ เดี๋ยวก็หามาใหม่ได้ เงินใช้จ่ายไปเท่าไหร่ จะได้กลับคืนมาล้านเท่าพันเท่า เวลาจะใช้เงิน คุณจะต้องขอบคุณเงิน แล้วก็มีความคิดแบบนี้ครับ จริงอยู่ว่าทุกอย่างเนี่ยดูค่อนข้างเหลือเชื่อ แต่ขอยืนยันเลยว่า วิธีคิดของคนที่มีเงินใช้ไม่ขัดสน เขาทำกันแบบนี้ครับ ขอบคุณเงินทุกครั้งที่ใช้จ่ายไป และเชื่อว่ามันจะกลับเข้ามามากกว่าเดิมครับ ข้อสิบ เงินจะไม่เข้ามาหาคุณ ถ้าเกิดว่าคุณมีอคติกับเงิน เช่น เงินเป็นต้นเหตุของความโลภ การพูดคุยเรื่องเงินเป็นสิ่งที่ไม่โอเค คนที่หาเงินได้มากๆเนี่ยพวกเขาโลภมากเป็นต้น ข้อสิบเอ็ด เมื่อทำให้กระแสของเงินมันหมุนเวียน โดยการใช้จ่ายไปบ้าง เก็บบ้าง หาเข้าบ้าง เงินจะไหลกลับเข้ามาหาเราเอง ยิ่งใช้เงินอย่างถูกวิธี เงินก็จะเพิ่มมากขึ้น คนที่เขามีเงินใช้ไม่ขัดสน เขาทำกันแบบนี้ นั่นก็คือไม่ได้คิดแค่ทางเข้าของเงิน แต่คิดทางออกของเงิน คนส่วนใหญ่ไม่ยอมใช้เงินเพราะว่ากลัวไม่มีเงิน สิบสอง การมีเงินจะช่วยให้คนเรามีอิสระมากขึ้น จึงได้รับความสุขมากขึ้น ความสบายใจมากขึ้น จากการทำอะไรก็ได้ตามใจตัวเอง ถึงแม้ว่าตอนนี้คุณจะไม่มีเงิน แต่ถ้าเกิดว่าคุณคิดว่ามันมี หรือกำลังจะมี เงินจะไหลมาเทมาเอง รายได้ของเราขึ้นอยู่กับว่าเรามองตัวเองมีคุณค่ามากน้อยแค่ไหน คุณจะต้องเชื่อว่าคนเราทุกคนมีคุณค่า แล้วก็มีความสามารถในการมั่งคั่งอยู่แล้ว อย่าประเมินค่าของตัวเองต่ำ ไม่งั้นเงินจะไม่เข้ามา แต่เมื่อคุณประเมินคุณค่าตัวเองสูง เงินก็จะเข้ามา สิบสาม เงินไม่ใช่ค่าตอบแทนต่อแรงงานที่เสียไป ไม่ใช่ค่าตอบแทนความพยายามในการทำงาน และไม่ใช่ค่าตอบแทนจากการมอบอะไรสักอย่างให้คนอื่น ค่าตัวคือสิ่งที่ใช้บ่งบอกว่าตัวเรามีคุณค่าแม้จะไม่ได้ทำอะไรเลย คนรวยมักจะประเมินค่าตัวของตัวเองไว้สูง และคิดว่าตัวเองมีสิทธิ์ที่จะได้รับความมั่งคั่ง รายได้ของคุณจะเติบโตตามศักยภาพของคุณ สิบสี่ คุณอยากจะได้เงินเอาไปทำอะไร คุณอยากได้อะไรจากเงินครับ คำตอบก็คืออยากได้รับความสุข ความพึงพอใจ ความสบายใจจากมันใช่ไหมครับ จริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่คุณต้องการไม่ใช่เงิน แต่เป็นความสุขที่ได้จากการมีเงินต่างหาก การมีเงินช่วยให้เรามีอิสระในการใช้ชีวิต ไม่ต้องไปฝืนใจทำในสิ่งที่ไม่อยากทำ หากมองในมุมกลับ ถ้าเราไม่มัวแต่กังวลกับการไม่มีเงิน และถ้าเรามั่นใจว่าเงินจะไหลเข้ามาหาเราอย่างง่ายดายล่ะ เราก็จะรู้สึกมีอิสระมากขึ้นใช่ไหม เราเชื่อใจในเงิน ว่าเราเนี่ยไม่ได้ถูกเงินครอบงำ จนเอาแต่กังวลเรื่องเงิน คนส่วนมากไม่มีอิสระ ไม่รู้สึกแบบนี้เลย ก็เพราะว่าเชื่อว่าตัวเองไม่มีเงิน เพราะฉะนั้นถ้าไม่มีเงินเท่ากับไม่มีอิสระ เพราะฉะนั้นขอแค่คุณเนี่ยเปลี่ยนมุมมองมาเป็นเชื่อมั่นในตัวเอง เชื่อมั่นว่าเรามีเงินได้ เราก็จะรู้สึกสบายใจแล้วก็มีความสุขมากขึ้น ความอิสระนี้เองที่จะดึงดูดเงินมา เมื่อคุณคิดว่าตัวเองมีเงินและรู้สึกสบายใจขึ้น ความรู้สึกต้องการเงินจะลดลง คุณจะเลิกยึดติดกับเงิน และแปลกใจว่าแทนที่เงินจะลดลง แต่มันกลับไหลเข้ามาหาคุณอย่างง่ายๆ ทั้งที่คุณไม่ค่อยใส่ใจกับมันแล้ว มันสวนทางกันเลยใช่ไหมครับ พออยากได้เงินเงินจะไม่เข้ามา แต่พอไม่อยากได้เงินหรือเฉยๆกับเงิน เงินกลับเข้ามา เงินเป็นของแบบนี้แหละครับ เพราะฉะนั้นเงินเนี่ยมันมากับความมั่นใจในตัวเอง ถ้าคุณมั่นใจในตัวเอง รู้สึกอิสระ คุณจะดึงดูดเงินได้ง่ายดาย สิบห้า รายได้ของคุณจะขึ้นอยู่กับระดับความสุขและความสบายใจของตัวคุณ จำนวนรายได้เป็นสิ่งที่เราสามารถกำหนดเองได้ครับ เพราะจำนวนรายได้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับความสุข ความสบายใจ แล้วก็สร้างมันขึ้นมาด้วยศักยภาพของเรา ซึ่งมันจะมีขึ้นเมื่อเราเปลี่ยนแปลงมุมมองว่าเราเนี่ยมีเงินซะก่อน เงินกับความสุขความสบายใจมีความเกี่ยวข้องกันอย่างมาก คนส่วนใหญ่มักจะคิดว่าต้องมีเงินก่อนถึงจะมีความสุข แต่ความจริงแล้วคือเราต้องมีความสุขความสบายใจก่อน เงินจึงจะเข้ามาหาเรา เพราะเมื่อเรามีความสุข ความมั่นใจความสบายใจ พฤติกรรมของเราจะเปลี่ยนแปลง สนุกสนานร่าเริง ผ่อนคลาย การทำงานต่างๆก็มีแนวโน้มที่จะมีประสิทธิภาพมากขึ้น อาจจะพูดได้ว่าคุณเนี่ยไม่ได้เป็นคนกำหนดรายได้ของคุณนะ สิ่งที่กำหนดก็คือระดับความสุขต่างหาก สิบหก เงินไม่เข้ามาเพราะว่าคุณไม่ยอมรับมันเอาไว้เอง สาเหตุที่เงินไม่เข้ามาก็เพราะว่าคุณปฏิเสธเงินแบบนี้ไงล่ะครับ ไม่รู้ว่าเขาให้เงินเรามาทำไม ต้องการซื้อตัวเราด้วยเงินหรือเปล่าเนี่ย ต้องมีเรื่องอะไรไม่ดีอยู่เบื้องหลังแน่ๆเลย ไม่ควรรับเงินที่ไม่รู้ที่มาที่ไปเป็นต้น คุณคิดว่าตัวเองเนี่ยไม่มีคุณค่ามากพอที่จะรับเงินเอาไว้ เพราะไม่ได้ลงมือทำอะไรสักอย่าง ได้แต่อยู่เฉยๆ อีกทั้งยังรู้สึกเกรงใจจนไม่กล้ารับเงินด้วย คนที่รู้สึกขัดสนเรื่องเงินอยู่ตลอดเวลา มักจะประเมินค่าตัวตัวเองไว้ต่ำ เพราะมีความเชื่อว่าตัวเองไม่มีคุณค่า เวลาได้รับเงินก้อนใหญ่หรือว่าได้รับเงินง่ายๆ เขาจะคิดว่าเขาไม่คู่ควร สิบเจ็ด คนเรามีฐานะทางการเงินแตกต่างกัน เพราะว่ามีความเชื่อฝังรากไม่เหมือนกัน บางคนเนี่ยอาจจะมาจากคำสอนของพ่อแม่ คนรอบข้าง คุณครู เพื่อนๆ เป็นต้น เช่น ต้องทำงานหนักถึงจะได้เงินมา เงินมันหายาก ถ้าไม่ออมเงินไว้เนี่ยจะยากจนนะ ตอนเป็นเด็กเนี่ยเรามักจะพยายามไม่ใช้เงิน เพราะอยากได้รับความรักจากพ่อแม่ ไม่อยากจะถูกพ่อแม่ทอดทิ้งหรือต่อว่า หรือไม่อยากเป็นภาระของพ่อแม่ จึงทำให้เกิดอคติกับเงินได้ ถ้าคุณคิดถึงเรื่องเงินแล้วเกิดความรู้สึกในแง่ลบขึ้นมา แสดงว่าคุณเคยมีความทรงจำอันขมขื่นเกี่ยวกับเงิน ทางแก้ก็คือ คุณจะต้องให้อภัยแล้วก็ยกโทษให้กับตัวเอง ยกโทษให้กับคนอื่นในอดีต ยิ่งคุณฝืนตัวเองมากเท่าไหร่ เงินจะยิ่งไม่เข้ามา ดังนั้น คุณจึงควรเลิกฝืนตัวเองซะก่อน แล้วความมั่งคั่งที่อยู่เหนือความคาดหมายจะเข้ามาหาคุณ สิบแปด ชีวิตจะไม่มั่งคั่งถ้ามัวแต่พยายาม การที่เงินไม่เข้ามาส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าคุณไม่ยอมรับเงิน และอีกสาเหตุสำคัญก็คือความพยายามครับ เงินจะไม่เข้าหาคนที่พยายาม เพราะคนที่พยายามเนี่ยมักจะประเมินค่าตัวตัวเองไว้ต่ำ รายได้อาจจะเป็นทั้งค่าตัว ค่าแรง หรือว่าค่าตัวบวกค่าแรงประกอบกัน และคนที่ประเมินค่าตัวตัวเองไว้ต่ำเนี่ยมักจะทำงานให้หนัก เพื่อให้ตัวเองเนี่ยรู้สึกคุ้มค่ากับค่าแรงที่ได้รับ คนที่คิดว่าต้องพยายามก่อนจึงจะมีเงินใช้ ชีวิตเขาก็จะเป็นตามอย่างที่เขาคิด เพราะคนเราจะดำเนินชีวิตตามความเชื่อที่ฝังรากของตัวเองไม่รู้ตัว แต่มนุษย์เรามันไม่ใช่เครื่องจักรครับ เราไม่สามารถทำงาน สามร้อยหกสิบห้า วันตลอดไปได้ ถ้าคิดว่าต้องทำงานถึงจะมีเงิน เมื่อร่างกายสู้ต่อไปไม่ไหว เราก็จะจนลงทันทีจริงไหมครับ มันก็เหมือนกับว่าวิ่งขึ้นบันไดเลื่อนที่กำลังเลื่อนลงนั่นแหละครับ ตอนที่พยายามวิ่งฮึดขึ้นไป เราสามารถเคลื่อนที่ไปข้างหน้าได้ แต่ถ้าเราหยุดพักเมื่อไหร่ มันก็จะเคลื่อนที่ลงไปเมื่อนั้น คนที่เลือกขึ้นบันไดเลื่อนก็คือตัวคุณเอง คุณคิดว่าต้องพยายามถึงจะมีเงินเข้ามา ต้องออกแรงวิ่งขึ้นบันไดจึงจะได้เงินมา คนส่วนมากมักคิดว่าฉันทำงานหนักมากจึงจะได้เงินมา สิบเก้า เงินเหมือนกับอากาศตรงที่มีเพียงพอสำหรับทุกคน เงินมันมีมากมายเพียงพอสำหรับทุกคน คุณไม่จำเป็นต้องกังวลว่าถ้าสูดอากาศมากไปแล้วอากาศจะหมดไหม ในทำนองเดียวกัน ถ้าเกิดว่ามีคนร่ำรวยมากขึ้น เงินมันก็ไม่ได้หายไปไหน มันมีเหลือเฟือ คุณต้องตระหนักรู้ว่ารอบตัวเนี่ยมันมีเงินอยู่ตลอดเวลา และไม่จำเป็นต้องกังวลว่าเงินจะหมดไป คนที่เชื่อในพลังของคำว่าไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะอะไร เช่น ไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะอะไร จู่ๆก็ได้รับค่าขนมจากพ่อแม่ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะอะไร จู่ๆก็ได้แต่งงานกับเศรษฐี หรือก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไร จู่ๆก็ได้โบนัสพิเศษ มักจะได้รับความมั่งคั่งจากเหตุการณ์ที่เหนือความคาดหมาย เมื่อได้รับเงินมาคุณจะต้องส่งต่อหรือใช้จ่ายเงิน ไม่ควรเก็บเอาไว้กับตัวเองคนเดียว เมื่อส่งต่อหรือใช้จ่ายเงินแล้ว เงินก้อนใหม่ก็จะเข้ามา ถ้าคุณเอาแต่ประหยัด เงินจะยิ่งล่อยหลอหมดไป การบริหารจัดการเงินต่างหากทำให้คุณมีเงินเข้ามา เพราะฉะนั้นการใช้เงินเป็นเรื่องดี เพราะเงินที่เราใช้ไปมันเป็นประโยชน์ต่อตัวเอง ต่อคนอื่น เช่น เป็นเงินเดือนก็ได้ ค่าครองชีพก็ได้ หรือสร้างความสุขแบ่งปันกับคนยากจนเป็นต้น ยี่สิบ จงเลือกซื้อของจากความชอบแทนราคา การซื้อแต่ของราคาถูกจะทำให้คุณไม่เห็นคุณค่าของตัวเอง จงเลือกโรงแรมที่คุณชอบ จงเลือกรองเท้าที่คุณชอบ เข็มขัดที่คุณชอบ เครื่องสำอางที่คุณชอบ แล้วถ้าเกิดว่าคุณชอบมันนั่นล่ะ คุณกำลังเห็นคุณค่าของตัวเอง คนส่วนมากที่ประเมินราคามาก่อนความชอบ หรือว่าความปรารถนาที่แท้จริง เขามักจะลดคุณค่าของตัวเองต่ำ ยี่สิบเอ็ด แม้ว่าตอนนี้คุณอาจจะไม่ค่อยมีเงินเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดว่าคุณลองทำตัวเสมือนกับว่าคุณมีเงินแล้ว คุณจะรู้สึกเลยว่าคุณมีเงิน ลองใช้เงินโดยเลียนแบบเศรษฐีดู ลองทำตัวแบบเศรษฐีดู คุณอยากเป็นเศรษฐีแบบไหนประมาณไหน ทำตัวแบบนั้นเลย จะเรียกว่าสวมการเป็นก็ได้นะครับ ยี่สิบสอง เลิกหักโหมทำงานหนัก เพราะว่าคนรวยมักจะเที่ยวเล่นมากกว่าทำงาน ลองขอเงินจากคนที่คิดว่าพึ่งไม่ได้มากที่สุด แทนที่จะใช้เงินที่ได้มาจากการทำงาน หรือว่าเอาแต่เก็บออมเงิน จงตัดสินใจก่อนว่า ฉันจะทำในสิ่งที่ฉันอยากทำ ฉันจะทำในสิ่งที่ฉันชอบ ฉันจะทำในสิ่งที่ฉันต้องการ และฉันจะซื้อของที่ฉันอยากซื้อ ฉันจะทำทุกอย่างเท่าที่ฉันต้องการ ฉันอยากจะเที่ยวแล้วก็ได้เงินไปด้วย และสุดท้ายเงินจะเข้ามาหาเอง นั่นหมายความว่าถ้าคุณวางระบบในการหาเงินเป็น สุดท้ายแล้วคุณก็สามารถมีเวลาไปเที่ยว ใช้เวลากับครอบครัวได้ด้วย มากกว่าพยายามทำงานหนักซะอีก ยี่สิบสาม เลียนแบบเศรษฐีเร็วที่สุด ลองไปสังเกตดูว่าเศรษฐีเขาทำตัวแบบไหน ถ้าเกิดว่าคุณทำตามนั้นก็มีโอกาสเป็นแบบนั้นแน่นอน เช่น เศรษฐีเนี่ยกินขนมทุกเย็นหรือเปล่า เปิดลิ้นชักตู้ทิ้งไว้หรือเปล่า ถ้าเกิดว่าคุณเป็นเศรษฐี ถ้าคุณเจอเหตุการณ์แบบนี้คุณจะทำยังไง ถ้าคุณเป็นเศรษฐี คุณเจอเหตุการณ์แบบนี้คุณจะทำตัวแบบไหน ถ้าคุณเป็นเศรษฐีวันที่ฝนตกคุณจะกางร่มแบบไหน แน่นอนการโมเดลลิ่งจะทำให้คุณเนี่ยสำเร็จอย่างรวดเร็วในความมั่งคั่ง ยี่สิบสี่ เลิกทำตามความต้องการของลูกค้า แต่มาทำตามความต้องการของตัวเอง วิธีการนี้จะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จมากขึ้น เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณทำตามความต้องการของตัวเอง โดยไม่สนว่ามันจะตอบสนองความต้องการหรือว่าลูกค้าคาดหวังหรือเปล่า ก็คือไม่มีการเพิ่มค่าตัวให้กับตัวคุณครับ การเพิ่มค่าตัวของคุณเนี่ยสามารถทำได้โดยการที่คุณเชื่อว่าแม้เราจะไม่ทุ่มเทชนิดอาบเหงื่อต่างน้ำ นึกอยากทำอะไรก็ทำ ไม่ได้ทำประโยชน์ให้คนอื่น แต่ตัวเราก็มีคุณค่า หรือถ้ามองอีกมุมหนึ่งอาจจะพูดได้ว่า ถ้าทำเรื่องที่ตัวเองรู้สึกสนุกจากใจจริง จะช่วยกระตุ้นให้เรารู้สึกดี จนสามารถส่งต่อความรู้สึกนั้นไปยังคนรอบข้างได้ ซึ่งนอกจากตัวเราเนี่ยจะรู้สึกมีคุณค่าขึ้นมาแล้ว คนอื่นก็ยังรู้สึกดีกับเราด้วย เลิกยึดติดกับสูตรความสำเร็จที่ว่า ธุรกิจจะไปได้สวยก็ต่อเมื่อเอาใจลูกค้าได้ถูกจุด เพราะว่าเวลาที่คุณทำในสิ่งที่คุณเชื่อมั่นว่าถูกต้อง แล้วก็เป็นผลดีกับตัวคุณ โดยไม่สนใจว่ามันเป็นไปตามความต้องการของใคร ค่าตัวของคุณจะยิ่งเพิ่มมากขึ้น ในทางกลับกัน ถ้าคุณทำตามความต้องการลูกค้า คุณจะไม่ตระหนักถึงค่าตัวตัวเอง ลองตัดสินใจเลิกทำตามความต้องการคนอื่น แล้วทำตามตัวเองดูนะครับ เมื่อค่าตัวของคุณสูงขึ้น ความมั่งคั่งก็จะเริ่มเข้ามาทันที ข้อ ยี่สิบห้า คุณไม่จำเป็นต้องทำงานหนัก แต่ทำงานที่เป็นประโยชน์กับคนที่เขาจะจ่ายเงินให้กับคุณก็พอ และสิ่งสำคัญนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณอยากดึงดูดความมั่งคั่ง ให้คุณอยู่ให้ห่างจากคนที่เขาห้ามคุณใช้เงินครับ เราอยู่ในโลกที่ให้ความสำคัญกับเงิน เวลาที่จะใช้เงินเนี่ยมักจะมีคนมาห้าม นี่เป็นเรื่องที่ไม่มีใครหนีพ้น และสิ่งกีดขวางชิ้นใหญ่ที่สุดก็คือตัวเอง แล้วก็คนอื่น ความกลัวหรือความกังวลว่าจะไม่มีเงิน เงินจะหมดไป ห้ามใช้เงิน ถ้าไม่ออมเงินจะเดือดร้อนนะ คุณจะต้องเริ่มเปลี่ยนวิธีที่เป็นอยู่ในด้านที่เกี่ยวกับเงิน และปล่อยให้เงินเนี่ยมันหมุนเวียนไป ชอบอะไรก็ซื้อเลย แต่ว่าแค่บริหารจัดการเงินให้เป็นก็พอ คนที่เขาเนี่ยใช้เงินเก่งก็จะต้องบริหารเงินเก่งด้วย ไม่ได้หมายความว่าให้ใช้เงินเติบนะครับ แต่ว่าให้คุณเนี่ยบริหารจัดการเงิน แบ่งเป็นเงินใช้ เงินเก็บ แล้วก็เงินไปเที่ยวของคุณครับ เพื่อให้ความปรารถนาของคุณเนี่ยมันยิ่งใหญ่มากขึ้น ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับฟังช่อง Motivation Podcast มาตลอดนะครับสำหรับใครที่อยากจะดูวิดีโอเนื้อหาพิเศษโดยเฉพาะสำหรับคุณ ซึ่งอัปเดตทุกๆเดือน เพียงเดือนละ แปดสิบ บาทเท่านั้นสำหรับการสมัครสมาชิกของช่อง Motivation Podcast โดยการไปที่หน้าหลักกดคำว่าสมัคร แล้วก็สามารถเข้าดูวิดีโอเนื้อหาพิเศษของช่อง Motivation Podcast ที่จะอัปเดตให้กับคุณทุกๆเดือนได้เลยครับ และขอแจ้งกิจกรรมข่าวสารที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ครับสัมมนาปลุกยักษ์แหกหัวรวย หรือว่า Unlimited Power ซึ่งเป็นสัมมนา เอ็น แอล พี ด้านการเงิน เป้าหมาย พลังงานและความเชื่อครับ รวมไปถึงการจัดการด้านอารมณ์ด้วย สัมมนานี้จะทำให้คุณทะลุขีดจำกัด ปลดล็อกด้านการเงิน สอง วันเต็มครับ ที่ True Digital Park วันที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด กันยายน สองห้าหกหก นี้นะครับ เวลา เก้าโมงเช้าถึง สิบแปดนาฬิกา สำหรับคนที่สนใจพัฒนาตัวเองในด้านนี้นะครับ ใน สอง วันนี้นะครับ เรามีกิจกรรมในด้านของ เอ็น แอล พี ด้านของทางจิตวิญญาณนะครับ ที่ช่วยคุณปลดล็อกศักยภาพได้มากมายเลยทีเดียว เราจัดทั้งหมดเนี่ยมา สาม ปีแล้วนะครับ และรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ สิบสี่ ครับ เราจัดเนี่ยครบรอบ สาม ปีด้วยนะครับ ในรอบนี้ก็เลยมีโปรโมชั่นพิเศษมาฝากกันครับ รอบนี้เนื่องจากว่าเฉลิมฉลองครบรอบ สาม ปีนะครับ โอป้าก็เลยจัดที่ออดิทอเรียมนะครับ ซึ่งมันมีทั้งหมด สอง ชั้น โดยเราเนี่ยได้เพิ่มโซนครับในชั้น สอง สำหรับคนที่อยากจะเริ่มต้นนะครับ เรียนรู้ เอ็น แอล พี โปรแกรมปลดล็อกการเงินสู่ความมั่งคั่ง นั่งชั้น สอง นะครับ โปรโมชั่นพิเศษในตอนนี้อยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ สำหรับการลงทุนนี้ ส่วนใครนะครับที่อยากจะนั่งชั้นหนึ่งนะครับ แล้วก็ถึงลูกถึงคนนะครับ ก็เข้ามาได้ครับ ในบัตรลงทุนเพียงแค่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทครับ คุณสามารถทัก ไลน์ ไอ ดี ที่หน้าจอนี้ หรือว่าสแกน คิว อาร์ Code สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมของสัมมนานี้ได้ครับ ชีวิตคุณจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ที่นี่มีแต่ความเป็นไปได้และพบกันนะครับ